โอ้มาแล้วเกมไมค์ครับคุณก้าวแนะนำตัวหน่อยครับ เอา อย่ามัวแต่หัวเราะครับเล่นนะไปครับหาของกันตอนที่หนึ่ง
ขอโทษครับพอดีเมื่อกี้ผมจมูกไม่ดี
ไอ้คุณก้าวคุณไปไหนแล้วครับผมมองไม่เห็นคุณแล้ว
โอ้ยเหล็กเต็มเลย
โอ้ทางนี้นี่เองโอ้โหเลื่อนรถไม่หยุดเลยครับกินแอปเปิ้ลได้ไหมเนี่ย เอ้ยคุณก้าวกินแอปเปิ้ลทำไงครับผมกินไม่เป็น
คลิกขวาคลิกขวา
ไม่มีกินได้เลยครับไหนครับ กินไม่เห็นได้เลย คลิกแล้ว
ต้องคลิกขวาได้แล้วนะไม่งั้นเดินไม่ได้
เนี่ยคลิกแล้วทำไมมันกินไม่ได้วะเลือดเด้งเองเฉยเลย
แหลกอาหารเต็มเปล่า
ไปหาของดีกว่าแกเข้ามาทำไมในนี้เนี่ยเขาอยากรู้มากเลย
เขาอยากรู้ว่าแกจะขึ้นได้ไหม
นี่เขาชักว่าวชักว่าวเลยเขาชักว่าว
แต่ว่า
ชักว่าว เฮ้ยแป๊บนึงลองปรับมุมกล้องหน่อยนี่ไงปรับมุมกล้องนะครับตัวผมยังกากนะครับ ไปครับอย่าโมแต่เล่น บอกว่าอย่าโมแต่เล่นไงก้าว เขาชื่ออะไร
มันขึ้นยังไงแล้ว
เขาชื่ออะไรเขาชื่อเคียวเขาชื่อเคียวใช่
ว่าจะว่า
เขาชื่อเคียว
มันขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยห้ามเรียกเขาไม่ชื่อจริงอ่ะเขาชื่อเคียว
มันขึ้นเลยเดี๋ยว
เขาชื่อเคียว เขาชื่อเคียวเข้าใจป่ะผมชื่อเคียวนะครับชื่อจริงชื่อจอห์นสมิธครับไม่บอกชื่อจริงหรอก
ชื่ออะไรไม่รู้ครับ
อย่าไปบอกเขาสิ ไอ้ก้าวอย่าเดินฟันหรือไง กำลังทุบของอยู่
โอ้โห ทุบกับดาบโอ้โห หนักมากเขาให้ทำกับที่โอ้โหเอาดาบมาทุบเอาดาบมาทุบเหล็กเลย
คนแตกแล้วเนี่ยหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฉยเลย
ต้องแช่มือเลย
ไอ้ก้าวไปทางไหนวะ เบอร์ตรงนี้มันทุบ
ไปสปาก่อน
เบอร์มันทุบไม่ได้เบอร์ทุบแล้วมันกลับ
มันต้องรอก่อนไปสปา
เบอร์ทุบแล้วมันกลับเบอร์
มันต้องหาที่ก่อนเลย
ไปเดินไปไหม
ไหนแล้ว
ทางนี้ ทางนี้เขาเดิน เขายิ่งเดินหลงทางอยู่
ทางนี้เหรอไม่ใช่นะทางนี้
โปรเทค ได้เขาจะเดินเล่นมีปัญหาไหม ไอ้นี่อะไรวะ เซิร์ฟเวอร์หนึ่งอะไรอะไรเจ้า รีบไปหาของเถอะ ไปเดี๋ยวต้องไปศึกษาโปรแกรมสตูดิโอมาตัดต่ออีกไป เอ้ยคุณก้าวทำอะไรครับ เฮ้ยไหนวะอ๋อนี่ไงกินอ๋อทำไปแล้วอ๋อ ก็ต้องกดค้างใช่ไหมเขาก็โง่
แล้วก็มันต้องมีอาหารอันนั้นด้วย
ไป
อันนี้อ่านอะไรอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
มันอ่านได้เหรอครับอยากรู้จริงว้าไปโลกว้าไปโลกผู้เล่นอ๋อว้าไปโลกผู้เล่นไหนวะ ไหนวะ คุณก้าวทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับมาครับ ทางไหนครับไปทางไหนนี่
สร้างบ้านเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยหิมะหิมะ
ไปล่ามันก่อนเลยหาเลย
หาเฮ้ยผมว่าไปหาของก่อนดีกว่าหาของมาเตรียมไว้สร้างบ้านอ่ะ
หาของที่ไหน
มานี่มานี่เขานำเองเขานำเองผมนำเองครับ
เขาไป
ทะเลทรายไหมเฮ้ยไม่ต้องไปหิมะดีกว่าหิมะชอบหิมะ
แกลื่นไหมหรืออะไร
มาครับหิมะครับ
แกลื่นไหม
ฮะ
ลื่นไหม
ไม่ค่อยลื่นนะ
เอ้ยอยู่ที่ไหน
แถวๆนี้ไม่ได้
เดี๋ยวหาไอ้ที่มันว่างนะ
ไอ้ก้าวทำไมแกตัวลอยวะ แกตัวลอยอ่ะทำไมอ่ะ
เอาบินได้เลยอ่ะ
ไอ้นี่อะไรวะ private อ๋อ
ไม่มีบ้านคนเรามาเล่น
อ๋อแถวนี้ทุบได้แล้วแถวนี้ทุบได้แล้วแถวนี้ นี่ไง นี่ บล็อกก้อนแรกไอ้ก้าวไปหาพื้นที่ไป เฮ้ยมันทุบของเพื่อนเราได้เหรอวะ
ที่หนึ่ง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเขาของ
มันไม่วางเทค
ไอ้ก้าวเดี๋ยวเราสร้างระวังโปรเทคด้วยนะ
มีโปรที่ไหนทุกอย่างเลย มันไม่คิดอ่ะมันไม่คิดที่ระวังมันเป็นแอดมินนะเดินเดินเลย
ใครจะไปรู้หรอ เฮ้ยใครรู้หรอเขาเล่นไม่นาน เขาเล่นไม่นานเขาไม่สนอยู่แล้วเขาเล่นไม่นานเกมนี้เคดับเพื่อนแป๊บเดียวเอง แหมโอ้โหของนิดหน่อย
ป้าดูแต่นี้ที่เขาแต่งบ้าน
ปัญหาหนักกว่านั้นคือเขาออกไม่ได้
แต่ไม่ได้
เออนี่ออกได้แล้ว
ไอ้
เก้า
แต่บ้านสวย
ไอ้ก้าวหาของดีๆไป เอาเขาไป ตามมาเร็ว ตามมาเขาเป็นหัวหน้าแกถอดชุดมาเขาใส่ด้วย ชุดเยอะหน่อยไหมเขาใส่ได้ไหมวะเขาอยากใส่วะ
นี่
ไอ้ก้าวมาเร็ว มาเร็ว จริงๆจังๆหน่อยเร็ว
จริงจริงจังจังมันเป็นจริงจริงจริงไม่ได้เนี่ย
ทุบได้ ก็ทุบได้ไงใช้ไอ้นี้ทุบเหรอ
จริงจริงจังจังมันเป็น ก็เล่นเป็นไม่ออกแล้วเอ้ย ด่าไปให้สองเล่ม ให้หนึ่งเล่มพอ
ไม่ต้องไม่เป็นไร นี่เขาทุบของมาเรื่อย
ๆเดี๋ยวเราไปโม้อัน
ๆเอ้ยไปโม้เราเล่นกันได้แล้วนี่เพิ่งเล่นได้ครั้งแรกแล้วเนี่ย
ลงไป
ไอ้เก้าอย่าเก้งกันนะเออเล่นดีๆดิ
ก็อัดคลิปมันก็ต้องมีสนุกสนานนะโอ้โห
โอ้เขาชอบเขารักสันโดษเฮ้ยน้ำน้ำน้ำ เฮ้ยเราแบบ
ไม่สดชื่น
อ้วนอยู่ว่ากูเนาะ
โอ้ยพี่โบ๊ท
อะไร
อัดคลิปอยู่
ไปเลยแล้วมาหลับเลย
เออเลิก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 เออ
ไป
เออจบจบจบคลิปเออจบคลิปเออ